อะไรสักอย่างมันเปลี่ยนเสียงผู้ชายเป็นเสียงผู้หญิงได้
ครับผม
ขายคันเท่าไหร่ครับ
มันเสียงผู้หญิง
คันเท่าคนอื่นเลยครับขนาดเท่ากันเลย ขนาดเท่ารถคนอื่นเลยครับ
หมายถึงราคาพี่
อ๋อ4 ล้านครับ
มันกดขึ้นฮอไงนะ
กดขึ้นฮอยังไง โอเคชะตาชีวิตกูอยู่กับมึงเนี่ยแหละสวยหมอเป็นการลงฮอที่มึงไม่ลงตั้งแต่บิ๊กซีเลยวะ เออเอา เออต้องงั้นสวย
เขาคือหลานของหัวหน้าผมเอง คุณหนู คุณหนู
<laughs> ไปแล้วจ้ายูฮู ไม่รู้ซะแล้วว่าเล่นกับรุ่นใหญ่ไง
อ้าว ไป ใจเย็นครับ โอเคพี่พังแล้วครับพี่ชายชนรถผมทำไมครับพี่ชายขอกล่องเลยอ๋อ พี่ชายคุยกันก่อนพี่ชายไปไหน
ตายไหมมึงว่ามึงตายปะ
ชีวิตกูในแต่ละวันต้องมาเจอเฮียอะไรวะเนี่ยครับ พี่ชาย
แต่ผมไม่อ่ะ แต่ผมทำไมเหรอ
เสียงคุณนึกว่าจะเป็นแบบโตๆเข้มๆหน่อย มึงไม่ตายใช่ปะวะ
เออพี่หัวชมพูพี่มีกล่องซ่อมปะผมกด E ตรงนั้นไม่ได้อะผมกด E ไม่ได้ มันขึ้นแต่บอร์ดเนี่ย ไม่รู้ เอาพี่รถผม เอา รถผมพี่ โอ้ พี่ชายรถผมพี่ เอาพี่เอาเข้าไปเว้ยอ่ะพี่ขอได้ไหมผมเสียกล่องซ่อมไป3 กล่องแล้วเนี่ย ฮะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมพี่จะเอาเงินเหรอ พี่ทำอะไรเนี่ย หมอครับพอจะมี DX ไหมครับพี่
เออมีครับมี
หมอเอาผมลงก่อนดีกว่า
เด้งศพไหนอ๋อยัดใส่รถเหรอ
ใช่หมอเอาผมลงก่อน
มันเอาออกไงอ่ะ
อ่าฮะงานเข้า พี่ระวังมันเป็นนักต้มตุ๋นพี่
เรียบร้อย
เดี๋ยวผลักรถ
แล้ววันนี้
ผลักลงรถ ผลักกดอะไรกัน
ขอร้องเถอะผมขอร้องผมขอร้อง
ผักกดไลค์ กูท้อ ไอ้เหี้ย1.0มึงฮาเลยวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย1.0มึงฮาเกินแต่ละองค์
ตินจ๋า
อะไรนะครับลุง
ทำอะไรจ๊ะ
ไปครับลุง
สวย
ก็ฟังเทปเพื่อนอยู่ครับลุง
อ๋อเป็นไงบ้างสบายดี
ครับลุงสบายดีแต่ว่าวันนี้โดนตีไม่พัก
โอเคกินข้าวยังคะ
กินแล้วครับลุงลุงกินยังครับ
กินตินแทนได้ไหมอ่ะ
<laughs> กินข้าวเถอะครับลุงไม่ได้อิ่มเพื่ออะไรล่ะเพื่อน
พูดจาไม่เพอเลยนะคะมาตินนะครับไปหามาตินกูจะไปดุมันมาตินพูดไม่เพอเลยนะคะเนี้ย
ผมจะโดนนี่ละ ผมจะโดน
ครับลุง
พูดจาเพราะๆหน่อยนะคะ
ได้ครับลุง
โอเคไหม
ครับลุง
น่ารักจุงพูดคะซิมาติน
พูดอะไรนะครับลุง
คะ
ค่ะ
จุ๊บมั่วดิจุ๊บมั่วดิจุ๊บมั่วดิ
เออ
<laughs> ขนาดลุงยังแกล้งอ่ะ
ตินจ๋า
อะไรนะครับลุง
โชคดีในการที่เรา
ทำอะไรจ๊ะ
กิโลยาชา
โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกัน
เฮ้ยทำไมกูวิ่งไม่ได้วะ
แบบเป็นเดินเป็นไม้
อ๋อได้
โหอีก12คิวไอ้เหี้ย อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการโอ้ยอีก4คิวพยายามเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอรู้ความจริงข้างนี่หนูเพิ่งฟอลไปเอ้ยหนูเพิ่งติดตามไปเมื่อเช้า อ่า สูงเวอร์ คือ เดี๋ยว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  คือ เส้นเลือด Oh my gosh คือ โอ้ย ตัวเล็กสเปคใคร ตัวเล็กสเปคใครอ่ะ สูง180เลยเหรอ เดนก็จะอยู่ประมาณ หัวไหล่เขา ไม่ประมาณเนี้ย <laughs> ถ้ายืนเที่ยวกันนะ อืม คือหล่ออ่ะ ดูเส้นเลือดดิ อืม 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 คนน่ารักมักแปลกดูดิ อันนี้ไม่โชว์หน้าปะ เหมือนอันนี้เคยเห็นนานแล้ว คนนี้เคยเห็นติ๊กต็อกนานแล้ว คือหล่ออ่ะคือหล่ออ่ะคือหล่ออ่ะคือไฟหล่ออ่ะ คือไฟหล่ออ่ะ ให้เธอได้เข้าใจ บางส่งหัวใจจะอ่อนแอและเพราะแพ้นางแพ้ นางของนางที่ย้อนมาจาก หัวใจ
ไปไม่ได้ครับ แต่ไปไม่เยอะไม่เป็นไร ไม่ได้น้อยใจหรอก เออ แต่ลุงให้รถมีเปล่าโกคาร์ดอะมีเปล่า
ยังไม่เป็นไรเลย นะฮะ
ไม่มีพูดไม่ได้วะโทษทีพี่มีโกคาร์ดอะประมูลด้วยจูนรถอะโทษทีแล้วกันนะ แต่เขาให้รถมอไซค์ไหน เหรอ มอไซค์แต่ไหนบัตรหลังแล้วนะแล้วแต่ครับไม่รู้ครับไม่ครับ ผมน้องพี่แจ็คก็ได้ครับงอนลุงละเด็กบ้านเซิร์ฟครับผมเด็กบ้านเซิร์ฟไม่เป็นไรครับ
เอาศพที่อยู่กับพื้นก็เอา
แต่ลุงเขารักผมแล้ว
<laughs> เด็กดีกัน
นี่นะแบบนี้อาฮัมอาฮัมอาฮัมสวัสดีครับ
ถ้าสนจากนั่งชมวิวก็ดูตรงนั้นนะครับเผื่อดูแก๊งตี
แล้วถ้าดูตรงนี้ได้ไหมครับ
อืม
ได้ยืนดูได้
อืมไม่ดูตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรง
เนี่ย
ตรงนี้ไงตรงนี้ไงหมายถึงว่าตรงนี้
ไหนอะพี่ อ๋อตรงนี้
พี่ไม่รู้จักชื่อหนูแล้วหนูชื่ออะไรเนี่ย
หนูชื่อนานิโน
ถ้าถามตรงๆเนี่ยหวานใจยังมีหรือยัง
โอ้พี่หนูเข้ามาไม่มีใครเลย หนูแบบอยู่ตัวคนเดียวพี่ไม่มีใครอยู่หนูเลยอะ
หนูเข้ามาเนี่ยหนูจะมีพวกแบบป้ามีม้าอะไรอย่างงี้ปะถามเลย
ไม่มีอ่ะแต่หนูอยากได้เป็นพ่อหนูไหมล่ะ
พี่ก็อยาก
ทำไมมันสี่คิวนานจังวะ ฮัลโหลค้างปะเนี่ย ฮัลโหล อย่าบอกนะ FiveM ค้างอ่ะ
พ่อคนเหมือนกันนะ
กูต้องต่อคิวใหม่
โอ้โทษทีพี่อิ่ม
หนูกินอะไรอ่ะ ไว้ถ้ามีโอกาสก็คงได้เจอกันอีกครับ
โอ้โห
แล้วเมื่อไรพี่จะเป็นแม่หนู
เนาะ วันนี้นะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
แม่ไม่มีไม่เป็นแม่อะไม่เป็นเป็นพ่อเป็นได้แต่แม่ไม่เป็น
อยากได้พี่เป็นม้าหนูอะ
ม้า
มาม้า มาม้า
มาอุดหนุนบ่อยๆฮะ
มามาจะไปไหนอ่ะ มาทิ้งผมเหรอ ไม่คือถ้ามาจะทิ้งผมก็ไม่เป็นไรไง
ใช่ใช่ไหมเนี่ย แบบไม่ตะกี้หนูให้ใครมาเล่นอ่ะมาพูดอ่ะมันไม่ได้นะมันผิดกฎนะ
เล่น เองมันไม่ผิดโกนหนูเล่นเองคนเดียว
เล่นอะไรเอง
ก็อย่างเงี้ยหนูก็เป็นตัวคนเดียวเนี่ย
แล้วตะกี้อ่ะ
ผมเองพี่
ฮะ
เอ้า หนูไม่ได้ให้ใครมาเล่นหนูเล่นอยู่คนเดียว
เอาดี
จริงโกหกทำไมเนี่ยก็ชื่อนายโนไงพี่
พี่ตกใจเลยเนี่ย หนูบอกแล้วไงหนูจะเป็นลูกที่ดีแล้วก็เป็นลูกที่พิเศษสำหรับป๊าและม้าของหนู
โอ้33คิวกูต่อใหม่อีกแล้วไอ้เหี้ย
เชื่อหรือยังล่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
โนบิโตะครับ
ยังไม่มีชิซุกะของตัวเองเหรอครับ ไม่นะ โอ้โอ้ไม่รอไม่รอ
กลัวโดนทิ้งครับ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
โนบิรอส่งคุณครับ
อันนี้อยากอยู่ด้วยเหรอครับ
โนบิไม่ผิดอะไรครับ เอ้าผิดทางครับ ไม่ได้หลงทางครับ
แล้วหลงอะไรคะ
หลงคน
แบบนี้มันจะลำบากจะว้าวุ่น
โนบิไม่เคยมีความรักครับ
อยากลองรักดูไหมล่ะ
ว้ายความรักเป็นยังไงเหรอครับ
เดี๋ยวโดนชน
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
แดดมันแรงครับไม่ค่อยชอบแต่ครับ
วันนี้แต่งตัวเด็กไปแกล้งป๊าป๊าดีกว่า ทำเสียงเด็กแกล้งป๊าป๊า
อะไรเพื่อน
เหงาดิ
อะไรเพื่อน
ไม่มีอะไรทำเลยเหงาจัด
คิดถึงนายอ่ะ
โอ้
คิดถึงนายดิเพื่อนแจ็คตีมเหรอเพื่อน
เตรียมอยู่ครับ
ตีมอยู่เหรอ
ใช่
เอาดี
ยี่เจตตี้โดนไล่ออกแก๊งกัน
ได้เหรอ
เออเลือนจัด มันชอบหนีไงไอ้เฮียเนี่ยโดนไล่ออกซะ
แม่งเมาอย่างเดียวเลยอะเพื่อน
จะเมาไม่เอาเฮียเลยงานการไม่ทำไม่เอาอะไรเลยอะชีวิตแล้วบอกอยากรวยอยากรวยทำคุยอะไรไอ้สัตว์
มันเคยพูดอยู่เพื่อนมันบอกว่าชีวิตรักเมาจะเอาเวลาไปรักใครอ่ะ
เย้ ทุเรศไอ้เฮีย
มันบอกผมเนี้ยเพื่อน
ทำอะไรครับคุยทรงคุยสาวอีกแล้ว
ไม่มีเลยสาวอะสาวนายเยอะจัดอะ
โอ้
สาวนายเยอะจัดอะอยากมีสาวแบบแจ็ควะสาวแม่งโคตรเยอะอะแจ็ค
ไม่มีครับไม่มี
มีสาวทักหาผมอะบอกว่าพี่คะเย้ทักมาเว้ย็
เย ด
ผมก็เลยตอบว่าครับว่าไงครับ
นี
แล้วเขาก็พิมพ์เว้ยมันก็ขึ้นว่ากำลังพิมพ์ใช่ปะ
่ เอาดี
แล้วเขาพิมพ์มาว่าพี่หนูรบกวนพี่ได้ไหมครับคือหนูว่าชอบพี่แจ็คกี้มากเลยอ่ะหนูขอ
โอ้โห
รบกวนพี่ขอไอจีพี่ขอไอจีพี่แจ็คกี้ได้ไหมคะโอ้ยเหี้ย
โอ้ย โอ
แม่
้
งเขาใช้กูเป็นสะพานนะเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนไม่มี
จริง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยใช้กูเป็นสะพานเพื่อทอดเข้าหามึงอ่ะเพื่อนนะคิดดูดิ
โอ้โห
เหี้ย ก็ว่าไข่ไว้เหี้ยทักมาแบบ เออพี่คะ
<laughs>
ใช่กูตอบแบบเออว่าไงครับเขาพิมพ์มายาวๆอ่ะจริงเว้ยเหี้ยแต่แบบไอผมอีกสาวนายแม่งเยอะจัดอ่ะ
ไม่มี มีสาวให้ปัดแล้วเพื่อนเทียนเนี่ย
ไม่มีเพื่อนมีแต่ผู้ชายเชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมไม่เอาผู้หญิงเข้าครับ
เย็ดไอ้เหี้ย
แจ็ค
ว่าไง
นายคบกับใครอยู่อ่ะเพื่อนช่วงนี้
ไม่ได้คบกับใครเลย
เอาดีโสดอ่ะเพื่อน
ไม่เคยตั้งแต่ stream กูไม่เคยคบกับใครเลยนะ
เอสของจริงจัดไม่เคยผูกพันเลยเหรอ
ไม่เคยเลยไม่เคย
อ่ะเพื่อน
นายเลิกเรียกสาวมาห้องยัง
อย่างเลยเพื่อนเรียกมาตลอดอ่ะ
โอ้โหป้า
เรียกสาวมาโคตรเยอะ
ป้าไว้ก่อนเลย
เรียกมาทุกวันเลยเพื่อน
ป้าไว้ก่อนเลย
ลูกแกถึงเงินหกหลักแล้วเพื่อนแกมีเงินหกหลักแล้วนะเพื่อนตอนเนี้ย
อะไรเพื่อน เย้เอาดี
จริงอันนี้จริงไม่ได้ปั่น
เอาดีเพื่อนดีใจด้วยครับเย้
จะให้แม่50,000อ่ะว่าเธอบอกอ่ะ
ใช่ครับ
คนรักแม่อ่ะเย็ด
ใช่
แต่เสียงเดียวติดหญิงไม่หน่อยเฮีย
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับ
ใช่เหรออาหนูติดสาวจริงอ่ะ
ผมแค่ไปฟังเพลงเฉยๆครับ
หรือใครอ่ะที่ไหนครับ
ในเมืองครับ
เห็นว่าในโหสาวแจ็คเยอะจัดอะในแฟมอะเขาพูดกันอะ เฮด
เอาอะไรมาพูดเพื่อน
ดารา นายแม่งโคตรดุอะหรือว่านายชอบดุสาวๆอะ
ไม่ใช่ครับ
เขาชอบตอนนายดุอะแบบเฮ้ยพี่แจ็คดูหนูได้หน่อยได้ไหมครับพี่แจ็ค
<laughs> ไอ้เฮียอยากหลุด
นายกดหมดอะไม่ว่าผู้หญิงคนไหนอะใช่เย้แบบว่าแบบนายไม่แคร์ผู้หญิงอะเห็นเขาพูดกันอะเพื่อนใช่แจ็ค
ผมไม่นี่เพื่อนผมติดแต่เมาอ่ะจะเวลาไปหาใครเพื่อน
<laughs>
<laughs> แฟนคลับอ่ะเขาบอกอยากให้น้ำอยู่ JK
จริงปะ
ใช่
เอาดีเพื่อน
ใช่ใช่
โอ้ป่านผมอีกเพื่อนแจ็ค
อ่ะนายมาดูดินายมาดูแชท stream ผมก็ได้อ่ะผมไม่เชื่อนายมาเปิดดูดิ
ได้เพื่อนได้เข้าไปดูแบบ
นายดูดิอ่ะนายดูดิเห็นปะ
เออเออ
เดี๋ยวให้ทำงานก่อนวัยรุ่นกำลังสร้างตัวครับตอนเนี้ย
ถ้าว่างเดี๋ยวผมไปอยู่กับนายเลยเพื่อน
ได้ครับ
ไปช่วยนายอะ ผมไปจริงนะเพื่อน
เฮ้ยนายมีเสื้อปะนายมีเสื้อใช่ปะ
เสื้ออะไรวะ
โอ้นายไม่ได้สั่งเสื้อผมมาเพื่อนโอ
เอาเดี๋ยว้หาซื้อ resale มาเพื่อน
ไม่เพื่อนผมมีอยู่ผมเอาให้
จริงปะเนี่ย
ได้มีอยู่ผมเอา
เดี๋ยวถ้าเอาให้เดี๋ยวใส่ถ่ายลงเปลี่ยนรูปโปรเลยเพื่อน
เอ้ย
เย้
เจ็ด
เสื้อนายแม่งหล่อจริง
<laughs> ได้พาไปช็อปเลยไงเพื่อนวันนั้นอะ
ใครเพื่อนไอ้เจ๊เหรอ
ได้พาซื้อเสื้อผ้าเลยไง
ใช่เพื่อนมันไม่เอาเสื้อผ้ามาอะไรซื้อให้แม่งใหม่หมดเลย
โอ้โห
มันบอกแกเหรอ
ผมเห็นใน story ไง
อ๋อใครเด็กดีสุดวะเพื่อนน้องๆผมอะแจ็คในแก๊งอะ
เด็กดีสุดเหรอ
ใช่เพื่อนใครวะแบบมีวินัยอะไรเงี้ยแบบมีวินัยที่สุดอะ
ก็เกือบ ก็เกือบหมดเลยนะ ก็หมดเลยนะ
ทุกคนเลยเหรอ
เออมาแบบก็มาตลอดนะแต่เฮียไลออนนี่ชอบหายหน่อย
แล้วอาเธอร์อะอาเธอร์อะ
มาอยู่แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับหญิงก็ดิ
โอ้โห ผมอยู่ตลอดครับพี่
มีแต่คนสาวเยอะว่ะ ในเนี้ย
เออ
มีแต่ผมอะไม่มี
นะเพื่อน ผมไม่มีเพื่อน
ผมไม่มีเลยเฮียสาวอะจริงนะเว้ยเดี๋ยวเพื่อน
ผมไม่มี
ชอบเสียงพี่แจ็คจังนะทำไมพี่แจ็คไม่ชอบหนูอะเย้ เย้จัดอะ แคปชั่นรูปกูในเฟซเพื่อน แล้วตาแจ็คอะสาวตาแจ็คชื่ออะไรครับอาร์ต
ไม่รู้ครับ
หาไม่ได้หรอกกูไม่มี
เย้ของจริงจัดอะ
อ๋อเขาทำไม่นี่ครับเพื่อนผมทำอสังหาครับ
โอ้ปานจัด ปานไหมเว้ย
เย้ คือป้าหล่ออ่ะ